มาดูนกกันนะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมขับรถนะครับขับรถมา ก็เห็นนกนะครับก็เลยอยากจะมาจอดดูนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ เรามาดูนกกันนะครับวันนี้ นะครับนกปากห่างนะครับมันหากินอะไรครับเต็มเลยครับ นี่ครับดูซูมมาได้นะครับลองลองซูมมาดูนะครับ มันก็จะเห็นใหญ่ๆหน่อยนะครับถ้าเราซูมมานี่ครับ หลายตัวเลยนะครับมันหากินหอยปูปลากันนะครับ นี่คือนกปากห่างนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับไปต่อครับเดี๋ยวไปดูข้างหน้าต่อมีอีกข้างหน้าก็มีนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะค่อยๆเลื่อนรถไป นะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายผ่านหน้าต่างนะครับ เราจะถ่ายผ่านหน้าต่างนะครับตรงนี้มันจะมี นกนะครับเยอะเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับคือนกปากห่างนะครับมันหากิน หอยกินปลากันกินปูกันนะครับนี่ครับเยอะเลย นะครับนกปากห่างนะครับ เยอะทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ บริเวณทุ่งนาแถวจังหวัดศรีสะเกษนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับไปแล้วครับ